สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปุกท่านนะครับ วันนี้จะได้ฟังเคล็ดลึก แก้นิสัยเสพติดการเทรดนะฮะ ผมได้เรียนมาจากเป็นทวีตของคุณ SIM Trading นะ ก็บอก 8 ขั้นตอนครับ 8 ขั้นตอนในการ แก้ไขตัวเองหรือแก้นิสัย การเสพติดการเทรดนะฮะ ผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่า นักเทรดจำนวนมากครับ ไม่รู้ตัวนะ หรือรู้ตัวก็ตามครับว่าตัวเองกำลังเสพติดการเทรดอยู่ แต่ก็แก้ไม่ได้ครับ แก้ไม่ได้นะ มันจึงส่งผลไปให้ ผลลัพธ์ของการเสพติดการเทรดคืออะไรครับ overtrade ครับ overtrade ละหนึ่ง เทรดแก้แค้นละสองครับ แล้วก็จะทำให้เรานั้น เสียเงินแล้วก็เสียสุขภาพจิตครับ พอคุณเสียเงินเสียสุขภาพจิตก็อยู่รอดได้ไม่นานครับ ก็ต้องล้มเลิกไปนะ หรือบางคน อยากสู้ต่อก็ต้องไปหาเงินก้อนใหม่มาเติมครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่านะก็เสียเวลานะ แต่ถึงกระนั้นเนี่ยนะการเสพติดการเทรดนะครับ ไม่ใช่เรื่องแย่นะ เพราะว่า ผมว่าทุกคนที่เข้ามานะ ล้วนต้องลง กับดักนี่ก่อนครับ แต่ว่าติดกับดักนี่ก่อนฮะ อยู่ที่ว่าใครจะ ผ่านได้ ใครจะพ้นไปได้ครับ ถ้าพ้นได้โอกาสข้างหน้าก็สดใสนะ เพราะว่าคุณผ่านด่านที่แข็งที่สุดแล้วฮะ เพราะว่า วิธีแก้ครับ ไม่ใช่ปัจจัยภายนอกนะบอกก่อนนะ แต่มันเป็นการ แก้ที่ mindset ครับ แก้นิสัยตัวเองนะ มาจากปัจจัยภายใน เกมการเทรดมันจึงเป็นเกมที่คุณสู้กับตัวเองไง mindset ครับ เกมการเทรดนะครับ ผมตีนะว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้น เป็นเรื่องของความเข้าใจครับ ถ้าคุณเข้าใจคุณตกผลึกคุณยอมรับนะ คุณผ่านได้นะครับ นี่เป็น คีย์สำคัญที่ผมพูดวันนี้นะฮะ คุณเนซิม trading บอกถึง 8 ขั้นตอนนะหนึ่งคือยอมรับว่าเรามีปัญหาเนี่ยเห็นไหมว่าเริ่มต้นจากตัวเองแหละ ยอมรับว่าเรามีปัญหาครับ 2 เรียนรู้เรื่องกับดักจิตวิทยาการเทรด 3. ตั้งกรอบให้ตัวเองชัดเจนครับ 4. เขียนแผนเทรดอย่างละเอียด 5. ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นครับ 6. ฝึกสติและทบทวนตัวเอง 7. เทรดแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ 8. พร้อมปรับตัวครับ นี่เป็นขั้นตอนครับของการหลุดพ้นหรือเอาชนะ การเสพติดการเทรดครับ 1. เริ่มเลยนะ1เนี่ย ยอมรับว่าเรามีปัญหาละ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างนะยอมรับยอมรับยอมรับครับ ยอมรับว่าเราห่วย ยอมรับมีปัญหาครับ นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงนี่เป็นประตูบานแรกนะเป็นบันไดขั้นแรกของการเติบโตเลยนะฮะ กล้ายอมรับครับ เพราะว่าถ้าเราฝืนนะฮะ ยิ่งฝืนยิ่งเจ็บนะครับ ยอมรับซะว่าตอนเนี้ย เราเทรดแบบหุนหัน หรือเสพติดการเทรดเหลือเกินครับและ ผลลัพธ์ของการทำแบบนี้แหละ มันทำให้เราขาดทุนซ้ำซากครับ หมดตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าล้างพอร์ตซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับยอมรับซะว่า ต้นตอมาจากเราเองครับ นี่เป็นประตูบานแรกเป็นบันไดขั้นแรกของการเติบโตยอมรับซะ ว่าปัญหามาจากเราครับ จากนั้นครับเรียนรู้เรื่องของกับดักจิตวิทยาครับ ยอมรับนะและเข้าใจซะว่าการเทรดนั้นมันมีตัวล่อครับ มีกับดักอันตรายครับเช่น มันล่อลวงให้เราไล่ล่ากำไรแบบไม่หยุดครับเนี่ยชัดเจนการเทรดใช่ไหม แหมมันเหมือนมันเมาเนาะล่อลวงให้เราตัวนี้ก็น่าเข้าเฮ้ยอันนี้ หรือวิ่งแล้วเว้ยเข้ามันดึงดูดใจให้เราต้อง เสียเงินนะมันล่อลวงให้เราเสียเงินนะเนี่ย การเทรดมันล่อลวงเรา ให้เข้าเทรด ให้ overtrade มันเป็นธรรมชาติมันนะ ความอยากเอาคืนหลังการขาดทุนการเทรดก็ล่อลวงเช่นกันฮะ ล่อให้เข้าผิดจังหวะ ล่อให้เอาคืนครับโอ้มันเลวร้ายมากนะฮะ เคลิบเคลิ้มไปกับชัยชนะชั่วคราวครับนะฮะแล้วก็ ถ้าเรารู้ทันนะว่าเนี่ยเกมการเทรดมันล่อลวงเนี่ย มันล่อลวงให้เราลุ่มหลงและไล่ล่านะ อุ้ยล่อลิงเว้ยล่อลวงให้ลุ่มหลงและไล่ล่านะ ถ้าเราเข้าใจว่าการเทรดมันล่อลวงอย่างเงี้ยเราก็ต้องฝึกสติครับรู้ทันครับ พอเรารู้ทันอุ้ยนี่เป็นการเคลื่อนไหวราคาที่ล่อเราเว้ยไม่เข้าไม่เข้าฉันต้องยับยั้งชั่งใจหักห้ามใจได้ครับ สำคัญนะครับ ย้ำอีกครั้งว่า เกมการเทรด ที่ดีนะครับ มันเริ่มต้นจากการเข้าใจแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ครับ มันจะมีเรื่องของวินัยไงวินัยจิตวิทยาไง พวกเนี้ยมาจากการที่เราจำเป็นต้องเป็นนายตัวเองครับ ยอมรับซะ ว่าเรามีปัญหา ต่อมาแล้วรู้ว่าอะไรคือต้นตอปัญหาแล้วอ๋อตลาดมันล่อลวงเราเว้ย ให้เรานั้นหักห้ามใจไม่ได้ จำเป็นต้องฝึกครับ ฝึกการหักห้ามใจได้ด้วยอะไรครับตั้งกรอบซะ ตั้งกรอบตัวเองชัดเจนครับนะฮะ วินัยซะกำหนด วันหนึ่งเนี่ยนะเทรดได้ไม่เทรดได้กี่ไม้ครับนะฮะ ตั้ง limit เลย วันหนึ่งเทรดกี่ไม้สูงสุดกี่ไม้ การขาดทุนสูงสุดแต่วันหนึ่งเท่าไหร่ครับ ห้ามเทรดถ้าไม่มีสัญญาณที่เป็น A บวก Setup ครับ กรอบนี่แหละ จะเป็นเครื่องมือที่จะ ห้ามคุณไม่ให้ลุ่มหลงหรือว่า มือลั่นไปกับการล่อลวงตลาดครับ ตั้งกรอบชัดเจนนะว่าเนี่ย ถ้าไม่มีสัญญาณ A บวกไม่เข้าครับ ขาดทุนห้ามเกินเท่านี้นะวันเนี้ยวันหนึ่งนะห้ามขาดทุนห้ามเกินเท่าเนี้ยแล้วก็เทรดได้ กี่ไม้ต่อวันสูงสุด จำกัดเอาไว้ครับ ตั้งกรอบตัวเองไว้ พอเราตั้งกรอบตัวเองแล้วก็ทำตามไม่นะผมว่าวินัยคุณมีนะ วินัยคุณมีถ้าคุณทำได้นะวินัยคุณมีแล้วฮะ step 4ครับ เขียนแผนการเทรดให้ละเอียดครับ ละเอียดยิ่งละเอียดเท่าไหร่นะครับ คุณจะยิ่ง ทำตามได้มากเท่านั้นครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเขียนเองไง ถ้าคุณเขียนละเอียดแสดงว่าคุณเข้าใจอย่างจริงจังนะ คุณลึกซึ้งกับมันนะ เข้าเมื่อไหร่ ออกเมื่อไหร่ ต้องการ risk reward เท่าไหร่ กลยุทธ์คืออะไร พวกนี้ฮะ เขียนแผนให้ละเอียดครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ มันจะทำให้คุณนั้นนะ ทำตามได้ง่าย ย้ำนะครับว่า เรามีปัญหา เราจำเป็นต้องรู้ว่ากับดักคืออะไร ล่อลวงเรา เราต้องสร้างกรอบให้ตัวเอง วิธีสร้างกรอบคือกำหนด ขอบเขตเอาไว้ จากนั้น วางแผนให้เดินครับ ให้ถูกต้องครับ จากนั้นครับ ถ้าคุณทำไม่ได้นะครับ ขอความช่วยเหลือ จากคนอื่นได้นะ หาเพื่อนนักเทรดที่เข้าใจกันเข้ากลุ่มเทรดที่เน้นพัฒนานะครับ ไม่ใช่โชว์พอร์ตนะแล้วก็ ปรึกษาที่ปรึกษาทางจิตใจครับ ถ้าคุณ มีภาวะเสพติดอย่างจริงจังนะฮะ ขอความช่วยเหลือได้นะครับ เป็นสิ่งที่ ก็แล้วแต่นะ <laughs> คุณอาจจะสามารถใช้ ChatGPT นะ ในการให้คำแนะนำก็ได้นะ ถ้าคุณเป็น introvert นะ 6 ฝึกสติและทบทวนตัวเองครับ ทุกวันนะฮะ หลังเทรดนะรีวิวซะ เขียนไดอารี่ครับว่า วันนี้เทรดด้วยอารมณ์หรือตามแผนครับ ฝึกทำสมาธิ หายใจลึกๆ ลดฟุ้งซ่านครับ ถ้าคุณรู้ทันอารมณ์ตัวเองนะทำให้คุณไม่หลงครับ เมื่อจะต้องอยู่หน้าจอ ผม เสริมว่านะฮะ แท้จริงอะนะ คุณไม่ควรเฝ้าจอตลอดเวลาครับ ถ้าคุณเสพติดนะ วิธีง่ายๆคือตั้ง alert แล้วทำอย่างอื่นซะ อย่าเฝ้าดูทุกแท่งเทียนทุกการแกว่งครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักพักครับ พังครับ ตะบะแตกครับ ดังนั้นถ้าคุณรู้ตัวว่าเฮ้ยฉันเป็นพวกเสพติดการเทรดเว้ย ฉันทนการล่อลวงของการแกว่งราคาไม่ได้ ผมว่าคุณจำเป็นจะต้อง ปิดจอและให้ alert ทำงานครับ alert ค่อยมาเข้าครับ ดีกว่านะครับ ต่อมาข้อ7ครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ โฟกัสที่ความสม่ำเสมอครับ อย่าต้องการรวยเร็วครับ เพราะว่าถ้าคุณรวยเร็วนะ ก็กลับมาเหมือนเดิมฮะ โดนล่อลวงครับ โดนล่อลวงให้ลุ่มหลง แล้วก็ เทรดแบบมือลั่นทำลายตัวเองครับ ดังนั้นเนี่ยโฟกัสใหม่ซะ แทนที่จะต้องการกำไรทันที กำไรทุกวันอย่าเลยครับ ขอแค่นะ เดือนหนึ่ง ฉันขอสัก 10% ถ้าสม่ำเสมอนะทุกเดือนนะ 10% เนี่ย พอร์ตโต 100% นะ เดือนหนึ่งเนี่ย 5% พอร์ตโต 5% นะ ครบปีเนี่ย พอร์ตคุณโตเกือบ 80% เลยนะ หรูหรานะครับ ทบต้นเนี่ยไม่ต้องงานไม่ต้องกำไรก้อนโตหรอกแต่ว่าเนี่ย ขอเน้นแค่ความสม่ำเสมอ ความจริงนะฮะ นักเทรดคนใดหรือนักลงทุนคนใดนะ ปั้นพอร์ตโตปีละ 30% นี่คือเก่งเลยนะฮะ นี่คือเรื่องจริงฮะ คุณสามารถปั้นพอร์ตโตโดยเฉลี่ยนะ ปีละ 30% โคตรเก่งเลย ให้ตั้ง มาตรฐานแค่นี้ก่อนทำให้ได้ครับ เมื่อคุณมีมาตรฐานที่มัน เอื้อมถึง ทำได้ ทำซ้ำได้นะครับ มันจะนิ่งครับ คุณจะลดการเสพติดไปเยอะเลยครับ สุดท้ายข้อ 8 ครับ ปรับตัวครับ ไม่มีใคร perfect ครับ เส้นทางเลยนะ ไม่มีความว่า perfect ครับ มีแต่คำว่าเรียนรู้พัฒนาและทำใหม่ดังนั้น ถ้าคุณล้มได้ลุกได้ครับ พลาดได้ก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ใหม่ได้ครับ นักเทรดที่เก่งครับ โดยเฉลี่ยนะที่ทำเงินได้อย่างมหาศาลนะ โดยเฉลี่ยนะ 6 ปีนะ 6 ปีนะ กว่าที่เขาจะทุกอย่างจะลงตัวจิ๊กซอว์ลงตัวคลิกนะ 6 ปีโดยเฉลี่ยนะ บางคน 10 ปีเนี่ยยังเพิ่งนับหนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยใจเย็นครับ ขอให้คุณไม่ยอมแพ้นะ ขอให้คุณเดินต่อพัฒนาตัวเองนะ เป็น Kaizen Trader เป็น ebook ผมล่าสุดผมนะ เป็น Kaizen Trader ครับ เป็นนักเทรดไคเซนที่พัฒนาทีเล็กทีน้อยค่อยๆสะสมไหมครับ มองตัวเองนะ มองการเทรดตัวเองเหมือนกันต่อบล็อกอิฐครับ ทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อนนะครับ ถ้าคุณไม่หยุดเดิน ไม่หยุดพัฒนาไม่หยุดเรียนรู้นะ เดี๋ยวสักพักครับ ถ้าทุกอย่างมันลงตัวลงล็อกนะพีระมิดแห่งความมั่งคั่งจะสมบูรณ์แบบแล้วก็ กินยาวจากนั้นไปนะครับ ก็เป็นไอเดียไปคิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ